อ่า สวัสดีครับ มาพบกับเกม Xshot กันนะ ไปกันเลย นะ โอเค สวัสดีท่านผู้ชม เดี๋ยวเหมือนคลิปที่แล้วไม่ได้สวัสดีพวกแม่งด่าเละเลยอะพูดเล่นครับ งั้นมันเริ่มกันเลยทีเดียว ผมมีคืนชีพสามสิบอันกลัวไรศาสตร์ มาเฟียไม่กลัว กลัวมาเยอะ มาเยอะ มาเยอะ มาเฟียไม่กลัว อ๋อ เติมกระสุน อ๋อ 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 ว้า เริ่มแรก ทำไมซอมบี้แม่งยิงไม่ตายวะ โอ้ อยู่นิ่งๆ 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 นะ ไม่เป็นไรบอกแล้ว มาเฟียไม่กลัว กลัวมามาก เอ้ย กลัวมาเยอะนะ อ่า มีของเล่นแล้ว อีอยู่นิ่งๆ อีไปกันดีกว่านะ ใครสนแล้วตรงนี้ แหมแหมอย่ารอช้าอยู่ยาย ไปไปไป
ไรค่ามาก
นี่ อ้าว อย่าเพิ่งเกิดกันสิ เดี๋ยวพวกเขาแย่งไปหมดหรอก ไม่ได้ ผมนี่เลยมีของเล่น ฮะ อ้อ ของเล่น เอ่อ สะใจจริง นะมา ต่อเนี่ย ผมรอรอบสี่อะ รอบสี่ มีอะไร อืม อ้อ อืม เฮ้ยนะ โอ้โห มันสะใจจริงๆ โอ้นะ แหม สักเก้าที อันนี้ Xshot part แรกนะ เดี๋ยวลง part สองนะ โอเค โอ้โห สุดยอดเลย แหม โอ้ โอ้ ว่าย ว่าย เพิ่งสังเกต โอ้ อ่ะ อย่าทำดูเลย
กาก
โอ้โห ตายก่อนคนแรกเลย เออ มันคือเกียรตินะ อู้ อย่าทำผมสิ ยันมุนแม็กเลย อ้าว ทางตันไม่บอก นี่ฝันแม่งเล่น อ้าว อ้าว แม็ก แม็ก อ้าว ตัวเล็กพอปะล่ะ รู้ตัว ตัวเล็ก อ้าว กระโดดไม่ได้ อ้า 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 ช่วยหน่อย อ้า โอ้ กระโดดได้ก็แล้ว แล้วทำไมกูลงไม่ได้อ่ะ อี อ้าว เฮ้ย บอสตัวเล็ก ไม่เป็นไรอะ เราเอาแค่แปด เอ้ย สามคลิปพอ สำหรับเกมนี้ ไปกันเลยทีเดียว รอช้าอยู่ใหญ่ วิ่งสิ เอโอส เอโอส สอยหลังสิ สอย สอยดิ สอย ว้า นะ ใครคุ้มกันนี้หน่อย ผมอยากเต้นนะ
กากทั้งตระกูล
เฮ้ย ผม ผมอยากเต้น พี่บอกคุ้มกัน ใครบอกกากซะ กูนี่วิ่งอะ
เออ มาดิ ลูก
เออ นั่นแหละ
น้อยมาเร็ว
โอเค เกมนี้มันแค่กด E นี่เพิ่มเลือดเหรอ บอสตัวแรกเข้าให้แล้ว อ้าวแม็ก เออกดยิงบอมด้วยดิ มาลงนั่ง แล้วยิงแตะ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 แหมตายยากจริง นี่มึงบอส ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่กูว่าลูกกระสุนนี่เต็มตัวเลยนะ จบรอบอะแต้มสะสมสองร้อยนะ มาไม่ตกกระจอกไอ้อี อีไอเราก็ว่าอะไรตอนยิงปืนอยู่ใครมาสะกิดโธ่ บอสนี่นะ โอ้ทำไมกูต้องนั่นมันอะไรอีดอก ใช่อีดอกไหม ไปละ reload กันมันใช่ reload ไหมเนี่ยอ๋อ จบคลิปแล้วบอกผมด้วยนะ บอกได้ไงวะ แต่ทำไมฆ่าไม่ได้ฆ่า โอ้โหหลังมีก็ไม่บอกอ้า ปืนมันแรงกว่าวะเนี่ย ปืนแม่งไม่แรงแน่เลยโอ้
ไม่ช่วยกันเลยใช่ไหมเนี่ย
ปะ โกรธอีกรอบแปะ สะใจก็ว้า โอ้ ไม่ได้กรี๊ดนะพอดีแค่เสียงตกใจนิดหน่อยอะเสียงเสียงคนแมนแมนนะแล้วก็ตายหาไม่เป็นไรอะ เราเกินไม่ได้เรารวย นี่มันอะไรทำไมมันมาเกิดกันตรงนี้เนี่ยรู้ ผมนี่ขึ้นเลยขึ้นนี่หมายถึงขึ้นชั้นนะว้า อีเล็บยาวตัดเล็บบ้างไอสัตว์เดี๋ยวครูไล่ เดี๋ยวครูไม่ให้เข้าห้องสอบหรอกสัตว์ช่วงนี้ช่องสอบอยู่เลยอ่า อะไรว้า ทำไมมันเกิดที่เราทุกที่เลย ทุกที่เลยเอาเล่นกูอะทุกที่เลย ทุกที่เลยอ้าว อ้าว โอเคไม่เป็นไร เรารวยครับอืมเรารวยบอกแล้ว ไอตัวไหนที่มันตบเราตายไม่อยากไปล้างแค้น อืม เอาแม่งไม่ตาย
หลังหลัง
ตายดิตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยตายดิโอ้ย โอ้ยเลือดกูเหลือน้อยแล้วอ่ะ โอ้ยแม่งซอมบี้นี่แม่งแบบ แน่นะมึงซอมบี้แล้วแต่ละตัวนี่กว่าจะยิงตายอ่ะ อาร์ พี จี เลยไหมสัตว์ แต่ละตัว โห เดาเออ เอ๋ปืนเดาเยอะ
วิ่งเร็ว วิ่ง วิ่ง
ยังไงวะ
บอกให้วิ่ง
ทำไมต้องวิ่ง
อย่าสู้ ไม่ไหวหรอก รู้มีเป็นร้อยเลย
ระเบิดมีไหม ระเบิดใครได้พกมาบ้าง อ้าวไม่มี
เหลืออยู่แค่สองคนเนี่ยนะ
ฮะ วิ่งนะ เอาขี่มันเดี๋ยวกูต้านทานไม่ให้ มันคือ เอ่อ อะไรเนี่ย เห็บหมา สัตว์ ยิงไปวิ่งดิ มึงจะอยู่ไหม โอ้ ลาก่อนเพื่อน สัตว์บูละ ไม่สนละ ลาก่อน อยู่ไหม อย่าอยู่นิ่ง อย่าอยู่นิ่ง บอกแล้วอย่านิ่ง อ่า ฮะ จะจบคลิปก็บอกนะ ผมไม่รู้ ผมลืม ผมขี้ลืมนะ ผมจะพยายามก็แล้วกันนะ เพื่อเป็นการจดจำสติปัญญาว่าลูกกระสุนหมดแล้วครับ เอา นะ ตอนนี้มีหมาวิ่งไล่กัดอยู่ กี่ตัวเนี่ย อ้าว นึกว่าหลอด กัดกู กัดกูไว้ กัดกูไว้กว่าตายแต่ละตัวดิมึง อ้อ โมเฮ จบรอบ แย่ เจอบอสก็วิ่งนะครับ บอสมาเมื่อ อ้อ โอ้โอ้ อะไร อะไรมันตบเนี่ย โอ้โห โอ้โห นึกว่าอะไรอะ ใครมาสะกิด ใครมาเรียก มา อันนี้ต้านไว้เอง แต่ละตัวนะมึง อื้อ หมด หมดแล้วเว้ย หมดแล้วเว้ย หมด ไฟ เอือ ไฟกับผีด้วยมีดอะ คิดได้ไงวะกู อ๋อ กูจำมึงได้ มา กูจำมึงได้ กูจำมึงได้ สัตว์ กูจำได้ จบรอบ กว่าจะจบรอบสิบสอง ทำไมอะ ตรงนี้ไม่มีนะ เช็คก่อน เดี๋ยวโดนตุ๋ย หืม สอดไป ว้า วิ่ง ที่นี่ไม่ต้อนรับผีนะ ปืนรุ่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ว้าย แม่งไม่โดนเลย อืม อืม รอดได้ไงวะ โว้โห วิ่ง วิ่ง ลง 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 ลงเลย อ้าว ขึ้นได้ไงวะ อ๋อ ไม่เป็นไร จบรอบแล้ววิ่งก่อนนะ ไม่อยู่แล้วเว้ย โอ้โห มึงเกิดทุกที่ที่กูอยู่เลยจริงๆ อืม ทุกที่จริงๆ เฮ้ย เฮ้ย ผิดคนเปล่า ผิดคนเปล่า กลับไป โอ้ โอ้ชิต โอ้ชิต holy shit นะ จะจบคลิปแล้วอะอ่า สำหรับคลิปต่อไปก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะ แล้ววิ่ง อ่า กำลังจะจบคลิปแล้ว เพราะมันสิบนาทีแล้วนี่ว่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย โอ้ จะออกไปแตะขอบฟ้าเอ้ย อีกแล้ว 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 อีกแล้ว